รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยครับผมเดี๋ยวจะเจ็บข้อปวดกระดูก ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ก็วันนี้หลังจากพาพ่อไปฉีดยาหมอที่ศรีสะเกษก็ กลับมาไม่ทันกินข้าววัดนะครับ พระท่านฉันเพลหมดก่อน อย่างหนึ่งทีมงานก็กลับหมดแล้วครับกลับกรุงเทพหมดแล้ว ที่มาสงกรานต์เนาะไม่รู้จะไปตูดกินที่ไหน ตูดกินภาษากลางก็คือการตีเนียนกินนะครับไป วนเวียนที่เขากินเขาเดี๋ยวเขาเรียก นี่ก็คิดถึงสูตรเด็ดที่ผมตอนที่ไปอยู่เวียดนามมานะครับ ตอนนั้นได้สูตรนึ่งไก่มา นี่ก็มาทำกินครับเป็นไก่ไก่ที่ดีต้องเป็นไก่ชาวบ้าน คือเขาสอนมาแบบนั้นนะ ทหารเวียดนามบอกไก่ที่ดีแล้วเป็นไก่ชาวบ้านอย่าไปซื้อเขาบอก เราก็ทำตาม นะเหงียนวันใดเหงียนวันจึก จึกจึก โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ชมสูตรเด็ด นะจ๊ะ นี่เป็นไก่นึ่งสูตรเด็ดนะครับ ผมไปได้สูตรนี้มาตอนไปทำงานที่ เวียดนามนะครับ นี่เป็นไก่นึ่งขมิ้น สูตรขมิ้น พริกไทยดำที่เห็นเหลืองๆนี้คือขมิ้นนะครับอ่า สมัยก่อนเขาจะไม่มีซอสเนาะใช้เกลือราดแทนนะครับ กับซีอิ๊ว เครื่องหอมก็จะมีนี่ครับหัวไคร หอมแดงหอมแดงมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ครับ พริกแห้งใส่ลงไปให้ดูเฉยๆครับ ข้างในนี้จะเป็นตับ ตับไก่นะครับเพื่อน นี่เป็นมะละกอใส่ลงไปทั้งลูกนะครับเขาบอกว่าเพื่อเพิ่มความ ให้ไก่จะนุ่มขึ้น นะแต่ถูกสุกมามันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็ให้ใส่ลงไปทั้งลูกเป็นผักนะครับที่เวียดนามเขาจะกินแบบนี้นะครับเขาไม่กินมะละกอไม่ปอกเปลือกนะครับเพื่อนๆ ใครไม่เชื่อก็ไปนะครับ ผมก็กินครับมะม่วงไม่ปอกเปลือกมันสุกของกินเลยดิบของกินเลยครับ ไก่นี่ ต้องเป็นไก่อายุประมาณ สี่สิบห้าวันนะ เนื้อกำลังจะพอดีเลยนะครับนี่ดูที่ตีนเขากำลังอวบๆครับเนี่ย และเป็นไก่ที่ชาวบ้านเจ้าของเขาไม่อยู่นะครับ เวลาเราไปเราก็จับได้ง่ายไม่ต้องไปซื้อเขา นะ ส่วน น้ำจิ้มอะไรไม่ต้องไปคิดมากครับเดี๋ยวทำทีหลังตอนนี้ใช้ ดูไปก่อนครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาชมตอนมันสุก นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็ ปิดท้ายด้วยใบข่าใส่ลงไป ปิดไว้แบบนี้แหละ แหม เพิ่มความหอมด้วยใบปากข่าแล้วก็ปิดฝาครับ เราจะใช้เวลานึ่งไก่ที่สามวันสามชั่วโมงนะครับ เพื่อความนุ่ม ของสูตรเขาครับเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงสูตรได้ สูตรนี้เวียดนามหวงมากนะครับ นี่ผมไปถูกจับตอนไปทำงานที่เวียดนามมันได้สูตรนี้มาครับ ก็สองวันผ่านไปครับ ความหอมก็ สุดจัดประหลัดบอกนะครับมะละกอก็เริ่มได้ที่แล้วนะจ๊ะ สามวันผ่านไป อ๋อนี่สุกหมดแล้วครับเนี่ย ไก่ก็ถึงถึง ลืมใส่มะพร้าวแต่แรกครับโทรไปถามเพื่อนที่เวียดนามว่าโอ้ยใส่มะพร้าวเลยเด้อดงดังเด้อมะพร้าวเรียกว่าดงดัง ดงดังนะครับเนี่ยดงดัง เดี๋ยวยกไปทานในร่มครับ ร้อนไตโห้งแล้ววันนี้ อืม สุดจัดประหลัดบอกครับ นี่นึ่งไก่สูตรเวียดนามครับไก่ นึ่งขมิ้นมะพร้าวอ่อน สูตรเด็ดเวียดนามครับใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายครับ นะครับจริงๆอืมหอมไก่อายุสี่สิบวันไก่สาวหอมนี่ครับหอมขมิ้นหอมพริกไทยอ่อน สูตรเด็ดเลย อืม กินดีเรากินคนเดียวครับมีเรามีของกินดีๆเราเก็บไว้กินคนเดียว อืม มีเสียแรงที่ไปทำงานที่เวียดนาม นี่นะครับรุ่นผู้กององอาจ มะพร้าวแล้วก็อืม ไม่ได้ ต้องผ่ากินน้ำข้างในมันเป็นน้ำซุปนะครับ อืม รอก้อกันนะรอก้อเป็นพัก ผ่าออกกินกับข้าว โอเคทำไปดูครับ น้ำซุปมีนะ ใส่น้ำซุปข้างล่างได้เลย เจอกันวันใหม่ครับผม